สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้า
วันนี้
ตื่นเช้ามาสวัสดีภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า good morning
ผู้กองมาแต่เช้าเลยนะผู้กอง สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ good morning
โอ้โห
้สวัสดีสวัสดี
มาเช้าก็เห็นแล้ว
คิดคิดถึงเอ่อน้องใหญ่จังเลย
เห็นแล้ว ครับ
ไอ้น้องชายใหญ่ไปอยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้เจอ
ครับนานๆมาทีหนึ่งครับ
อะไร เออ
เนื้อผาพวกนี้
เป็นไงปู่ย่าเป็นไงสบายดีเนาะ
ก็เดี๋ยวไปผ่าตาครับพรุ่งนี้
เออ
ไม่ว่า
พาพาไปผ่าครับ
ปู่ล้วนจะไปหาตา และย่าเป็นไงย่าเดินได้สะดวกไหม
เดินได้ก็โอเคอยู่ครับก็โอเคอยู่
อ่าอ่าดีแล้วดีแล้วตามกำลังตามกำลัง
ครับหมอนัดพรุ่งนี้ไปผ่าตาครับ
อ่าอ่า
ครับต้องพาไปผ่าตา
ดีแล้ว อ่าอ่าอ่าดีดี
ครับ
โอ้ยไปขนดินเล่นเหงื่อตกมาเลย
เดี๋ยวทำกระเป๋าให้
ครับไปขนดินเนาะ
ครับขนดินไอ
ออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดี จะได้ห่างไกลโรค
พอดีพี่มีโรคประจำตัวคือโรคไทรอยด์เป็นพิษ การออกกำลังหนึ่งครั้งเนี่ยเท่ากับออกกำลังเป็นสองเท่า
นะ อ๋อไทรอยด์เป็นพิษนี่
แล้วโคโควิดสิบเก้า นี่ออกกำลังมากนี่มันจะ
ได้
โควิดสิบเก้า
มันจะหมดสถานภาพ
ถ้าออกกำลังกายนะจะช่วยได้ไหมครับโควิดเนี่ยพอ
อ่าอัน
ได้
รู้ไหมครับ
อ่า
ออกกำลังมาก ๆ ได้ช่วยได้
อันนี้คือมันเป็น แนวคิดนักวิชาการเขาว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงก็
เดี๋ยวให้เขารออยู่คนหนึ่งครับคนผมยาว
สามารถ มีภูมิต้านทานโรค
อ๋อ
แต่ว่าไอ้เรื่องโควิด
นั่ง
โควิดนี่ก็
เขาชื่ออะไร
ถึงแม้จะแข็งแรงแต่ถ้าหากไปสัมผัส
ยัง ยังไม่มีข้อสรุปถ้าถ้า
ไม่
ชื่ออะไร
ถ้าเชื้อเข้ามาก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ถึงแม้จะแข็งแรงนะ
ถามชื่อว่าชื่ออะไร
แต่เขาบอก อีกจุดหนึ่งนะที่ผมรับฟังมานะคนที่เป็นเลือดกรุ๊ป เอ จะติดก่อน
ไอ้ ไอ้อันนี้เข้าใจอยู่แต่ว่า
เลือดกรุ๊ปเอ จะติดก่อน
แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า
ครับ
ถึงแม้ตัวเองนี่จะร่างกายแข็งแรงแต่ไปเสี่ยง
ครับ
หมายความว่าไปอยู่กับชุมชน
ครับ
อ่าไปอยู่กับกลุ่มที่มีเชื้ออยู่แล้ว
อืม
เราก็มีโอกาสที่จะติดได้
อ๋อ ครับ
ภูมิร่างกายเรานี่ ถึงแม้เราจะแข็งแรงนะแต่
ครับ ใช่มาทางนี้นิดนึงเดี๋ยวจะได้ถ่ายตัดผมต่อ
ไม่ อ๋อ อ๋ออ๋อถึงแม้เราจะแข็งแรงนะ
ถ่ายตัดผม
แต่ว่าภูมิร่างกายเราก็
ไม่เอาหลังออกไป
ก็ไม่ได้หมายความว่า
ครับ
เอาออกเนี่ย
จะป้องกันโรคได้ซะทุกอย่างใช่ไหมล่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
ไม่งั้น
ก็ขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณมากครับผมที่ให้ความรู้นะครับเกร็ด
อ่าสวัสดี อ่า